นั่นไง อยู่เปล่า อุ้ย อุ้ยนี่ไงเขายังรอสแกนหน้าอยู่เนี่ย เอาน้องไลลาไปไหนแล้วเขาไปสแกนนู่น ฝั่งนู้น น้องไปสแกนฝั่งนู้น เดินไปสิ น้องไปสแกนตรงนู้น
ตรงไหน
นู้นตรงนู้นเดินอ้อมไปสินู่นตรงข้างหน้านู่นน่ะ
ตรงนั้นเหรอ
ใช่ นั่นไงเห็นไหม แหมไม่ต้องเสี่ยงไกลขนาดนั้นค่ะ บ๊ายบาย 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 กินนมแล้วแปรงฟันด้วยนะคะ
แม่คุณแม่ห
ไป
นูจิ้มแบบนี้เลยนะ
เออ เออ เออไป
จิ้มน้องแบบนี้เลย
ไปค่ะ ไปค่ะ ไปเลย แม่ไปสแกนตรงนู้น
พี่ไทย
อืม
พี่ไทย
พี่ไทยแอบ Remi หรอกอะ
พี่ไทย
อยู่ไหน
พี่ไทยนี่
<laughs> สวัสดีครับ อ่ะ ขึ้นเลยค่ะ
แม่
อืม
คุณแม่เดินมาเด็กไกลคุณแม่เดินมาตรงนี้เด็กก็ชนรถตู้เลยนะ
โอ้ยชนตุ้ม
ชนรถตรงเนี้ย
ไปขึ้นไปเลยค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่ยานี่ใจตลอดเลยนะ
โอ้โหรักเหลือเกิน
เพราะหนูรักตลอดเลยนะ
อ่ะค่ะ รับกระบอกนมด้วย
คุณแม่ค่ะรถคันนั้นเขาจะไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ไปแล้วเด็ก เด็กขับรถ นั่นไงเขาขับรถตามแบบ ป๊าป๊าไปเร็ว ป๊าป๊าบอกให้ไป ป๊าเป็นอะไรเนี่ย บอกแล้วอย่าพูดนักเลย ป๊าป๊า
เอามีดูดดูดเร็วเดี๋ยวมันทะลุ
เข้าไปแล้วเข้าไม่ได้สงสัยเด็ก
ไม่ได้
เอา
โตแบบนี้
จับ ขวดสิ
แต่กำลังก็มีปีแต่เป็นมีกิมปี
อ่ะ
เอาป้าตามรถคันนั้นไป รถสีนั้นน่ะรถสีทอง
สีอะไรอ่ะ ไหน
นั่นไงนั่นน่ะ
ตามรถใครอ่ะ รู้จักเหรอ
รถพี่ฝน
อ๋อรถพี่ฝนเหรอ
ใช่รถพี่ฝนสีน้ำตาลนั่นน่ะ
อืม
มันไปทางนั้นเราไปทางนี้เหรอ
ใช่ใช่คนละทาง
เรากลับบ้านทางนั้นเหรอ
ใช่ บ้านพี่ฝนไปทางนั้น พี่ฝนออกทางนั้นค่ะ
แม่บ้านชลาโบอยู่ทางนี้
<laughs> ชดาพรชดาพรชดาพรเดินทางไปทางนี้ เออเอา
ชดาโพอยู่บ้านไกล
เออชดาพรอยู่บ้านไกล
ชดาโพใช่อยู่บ้านไกล
อ่ะ